สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสานตอนล่างจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะมื้อนี้เราก็มาพ้อกันในบ่ายวันที่ 21 กรกฎาคม 2566กสิพาพี่น้องไปติดตามลักษณะอากาศของบ่ายมื้อนี้ค่ะว่ามีลักษณะอากาศเป็นแนวใดแน่ ค่ะสำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศมื้อนี้บริเวณภาคอีสานตอนล่างนะคะจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งส่วนลมก็ยังเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดของบ่ายมื้อนี้นะคะอยู่ที่ 31 ถึง 34 องศาเซลเซียสส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้ามื้ออื่นค่ะอยู่ที่ 25 ถึง 27 องศาเซลเซียสค่ะ ต่อมาค่ะว่าเบิ่งการคาดหมายลักษณะอากาศ 7 มื้อข้างหน้าระหว่างวันที่ 21 ถึง 27 กรกฎาคมค่ะช่วงแรกค่ะช่วงวันที่ 21 ถึง 25 กรกฎาคมบริเวณภาคอีสานตอนล่างของเรามีฝนฟ้าคะนอง60%ถึง 70%ของพื้นที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะส่วนลมนะคะยังเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ต่อมาค่ะช่วงที่ 2 ช่วงวันที่ 26 ถึง 27 กรกฎาคมบริเวณภาคอีสานตอนล่างของเรามีฝนฟ้าคะนอง30%ถึง 40%ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากบริเวณตอนล่างของภาคค่ะส่วนลมก็ยังเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นนะคะอยู่ที่ 32 ถึง 35 องศาเซลเซียสส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นค่ะอยู่ที่ 25 ถึง 27 องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะสำหรับช่วงนี้ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้นนำเด้อค่ะวันนี้กฤษดาวงศ์สวัสดิ์ขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนพ้อกันใหม่มื้อหน้ามื้อนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน